สวัสดีค่ะ เราอธิบายถึงภาวะโลกร้อนที่เกิดจากขยะและน้ำเสียจากบ้านเรือนประชากร ที่ถูกปล่อยรวมกันเป็นเหตุให้เกิดการปนเปื้อนของไนโตรเจนและฟอสฟอรัสที่มีฟอสเฟตทำให้ออกซิเจนในพื้นที่นั้นลดลงขณะที่ตอนกลางคืน พืชก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ทะเลเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อพืชตายจะทำให้น้ำเน่าเสีย จนถึงแม้ในบริเวณนั้นจะมีอาหารแต่หากขาดออกซิเจนปลาก็ไม่สามารถเข้ามาหาอาหารได้ ถ้าเกิดเป็นบริเวณกว้างจะทำให้สัตว์หน้าดินและปลาที่ไม่สามารถปรับตัวได้ทันหรือออกไปจากบริเวณนั้นไม่ทันตายได้ และผลที่ตามมาคือชาวบ้านในชุมชนจะหาปลามาเลี้ยงชีพได้จำนวนน้อยลงเรื่อยมา ซึ่งการใช้ชีวิตของคนในชุมชนชายฝั่งทะเลส่งผลต่อระบบนิเวศชายฝั่งเป็นอย่างมาก สรุปภาวะโลกร้อน ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และมีผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมากมาย เช่น ระบบนิเวศในธรรมชาติในท้องถิ่นจะถูกคุกคามอย่างรุนแรง สัตว์สายพันธุ์ต่างๆ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากขึ้น และเกิดความสูญเสียด้านความหลากหลายทางชีวภาพ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคการจัดการขยะและของเสีย คิดเป็นส่วนน้อยของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ทั้งหมด การป้องกันการเกิดขยะและนำขยะกลับมาใช้ใหม่ มาตรการที่สามารถนำมาใช้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคส่วนนี้ได้แก่ การนำก๊าซที่มีแทนที่เกิดจากการฝังกลบขยะมูลฝอยมาใช้ใหม่ การใช้เตาเผาขยะที่มีการนำพลังงานมาใช้ใหม่ การทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ การบำบัดน้ำเสีย การรีไซเคิล และการลดจำนวนขยะให้เหลือน้อยที่สุด ในส่วนของขยะจากการบริโภคนับเป็นส่วนน้อยที่ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมด คลิปสัมภาษณ์
ค่ะวันนี้หนูมาขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนของชุมชนที่เนี่ยค่ะว่าแบบมันส่งผลกระทบยังไงต่อทางทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ปัญหาที่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการทิ้งขยะที่ถูกทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางบางคนก็คือทิ้งลงคลองบ้างถังขยะมีไม่เพียงพอเนาะปกติก็คือมันจะต้องมีอย่างน้อยบ้านละถังถูกไหมแต่ทีนี้ถังขยะไม่มีคนก็มักง่ายทิ้งขยะลงคลองมันก็อาจจะส่งผลให้ระบบนิเวศก็คือค่อนข้างแย่เลยทีเดียว
แล้วคุณพี่อยากให้ทางรัฐเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงจุดเนี้ยยังไงคะ
ก็อยากให้มีการจัดระเบียบชุมชนเนาะก็คือเหมือนขอความร่วมมือกันคนในชุมชนเพื่อที่จะ ว่าจะแก้ปัญหายังไงดีในเมื่อระบบนิเวศในทางน้ำมันเป็นอย่างนี้ทำให้เราออกหา อาหารหาปลาหาปูอะไรเงี้ยไม่ได้หรือว่าได้น้อยลงก็เอาคนในชุมชนมาคุยกันว่าเราสามารถแก้ปัญหายังไงตรงนี้ได้ แล้วก็ อาจจะเพิ่มถังขยะเหรอเพิ่มถังขยะมากขึ้น แล้วก็อบรมคนในชุมชนว่าอย่ามักง่ายทิ้งอะไรลงน้ำแค่นั้น ประมาณนี้
ค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ